ภาพปัจจุบันของน้ำผึ้ง ทองเจือค่ะ หลังโผล่ออกสื่อในรอบ 20 ปี หน้าเด็กมากๆ กับล่าสุดมีการเปิดเผยได้เห็นกันค่ะน้องสาวของพระเอกหนุ่มพีททองเจือ สำหรับปัจจุบันแล้วเจ้าตัวก็ไปทำธุรกิจเต็มตัวล่าสุดในงานบวงสรวงของซีรีส์ทีมข่าวมีโอกาสเจอเจ้าตัวนะคะ ขออัปเดตผลงานหวังจะหวนคืนจอแก้ว เจ้าตัวเปิดเผยว่ากลับมารับละครในช่วง 20 ปีต้นๆ และที่หายไปหลักๆก็คือเลี้ยงลูกค่ะ เราไปรับไปส่งตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยเลยนะ ระหว่างทางที่ทำโรงเรียนอนุบาลด้วย ก็เปิดกิจการของครอบครัวค่ะ สิ่งที่ดลจิตดลใจให้กลับมารับละครก็คือ การที่เราได้พูดคุยเรื่องย่อในเรื่องของคนที่เราทำงานด้วย ซึ่งบทถือว่าเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งมากๆ อย่างไรแล้วก็รอติดตามกันได้ค่ะ